ที่นี่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ทุกคนไม่ควรพลาด มาพักผ่อนทั้งกายและใจให้เต็มที่ เพราะที่นี่มีที่พักและกิจกรรมให้คุณเลือกผ่อนคลายได้ในแบบของคุณ เพลิดเพลินในทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะตื่นมาชมแสงแรกของวัน หรือเก็บภาพพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นท่ามกลางวิวภูเขาสุดอลังการ พร้อมเดินเล่นรับลมบนสันเขื่อนที่มีความยาวกว่า 2 กิโลเมตร นอกจากนี้เตรียมพบกับสกายวอล์กวิวเขื่อนที่มีความยาวกว่า 300 เมตร ที่พร้อมเสิร์ฟธรรมชาติแบบใกล้ชิดให้ทุกท่านได้สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด เรียนรู้เรื่องราวของเขื่อนที่เกิดจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 และระบบชลประทาน กิจกรรมทางน้ำก็มีครบ ไม่ว่าจะเป็นพักผ่อนบนแพ เล่นน้ำสบายๆ พายเรือคายัก หรือจะนั่งจิบกาแฟชมวิวเขื่อนก็เป็นสุขใจไม่แพ้กัน ที่สำคัญห้ามพลาด ต้นฉำฉา100 ปีกลางน้ำ ที่เราสามารถนั่งเรือไปชมความงดงาม พร้อมกับมีร้านอาหารบนแพไว้รองรับมื้อพิเศษของคุณ อยากพักผ่อนแบบเงียบสงบท่ามกลางป่าเขา หรือจะเลือกออกกำลังกายเบาๆท่ามกลางวิวสีเขียวก็ฟินไม่แพ้กัน เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล นอกจากจะเป็นเขื่อนที่มีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการน้ำ วันนี้ยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ จุดหมายแห่งความสุขที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ทั้งเที่ยว พักผ่อนและเรียนรู้ ครบจบในที่เดียว